สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเรียนปรับพื้นฐานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ครูเองชื่อครูรัตนากาญจนาสาลีนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการเรียนปรับพื้นฐานในวันแรกนะคะ ซึ่งในวันแรกเนี่ยเราจะมีการแนะนำการเข้าใช้งานอีเมลของโรงเรียนนะคะ ซึ่งจะเป็น เรื่องที่สำคัญสำหรับการเรียนไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออนไซต์นะคะในช่วงของการเปิดภาคเรียนที่กำลังใกล้จะถึงนี้นะคะ เราก็จะมีการเตรียมพร้อมนะคะ เกี่ยวกับการใช้อีเมลโรงเรียนนะคะ ใช้แพลตฟอร์มเนี่ยอย่างไรนะคะ การเปลี่ยนชื่อบัญชีผู้ใช้งานอีเมล การใช้ Google Classroom ตลอดจนการใช้ Google Meet นะคะ และการใช้งาน Google Classroom ในแอปพลิเคชัน นะคะ ซึ่งตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ในรายละเอียดต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับการเข้าใช้งานอีเมลโรงเรียนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเข้ามาที่เว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สตรีวิทย์สาม ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ เข้ามาในหน้าแรกก็จะเจอกับ เว็บไซต์ของการเรียนปรับพื้นฐานนะคะ ซึ่ง เว็บไซต์นี้จะทำให้เราทราบชื่ออีเมลโรงเรียน นะคะ ที่โรงเรียนกำหนดให้กับนักเรียนนะคะ เพื่อใช้ในการล็อกอินในการเรียนปรับพื้นฐาน เริ่มคลิกคำว่ารายละเอียดได้เลยค่ะ มีไฟล์ที่ชื่อว่า อีเมลนักเรียนระดับชั้นม หนึ่ง และอีเมลนักเรียนระดับชั้นม สี่ นักเรียนก็คลิกไปตามระดับชั้นที่นักเรียนศึกษาอยู่ได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดู ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการเข้าใช้งานอีเมลโรงเรียนนะคะ อันดับแรกนะคะ เราอาจจะมีอีเมลที่เราล็อกอินไว้อยู่แล้ว ซึ่งไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มของโรงเรียนนะคะ ให้เราคลิก ออกจากระบบก่อน นะคะ จากนั้นนะคะ นักเรียนคลิกลงชื่อเข้าสู่ระบบ ตรงนี้ให้เราคลิกคำว่าใช้บัญชี จำได้ไหมคะ ชื่ออีเมลที่ครูให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ นักเรียนใส่ลงไปเลยนะคะ s i สตรีวิทย์สาม s a t r i w i t เลขสามนะคะ อย่าลืมเลขสามนะคะลูก dot ac dot th นะคะ มีการใช้แอปพลิเคชันที่ Google มีให้ ก็คือ Google Classroom นั่นเองนะ บางคนอาจจะยังไม่เห็นไอคอนปรากฏเหมือนที่ครูแสดงให้นะคะ ให้นักเรียนเลื่อน scroll bar ลงมานะคะ แล้วคลิกคำว่าเพิ่มเติมนะ อ่า ตรงนี้เราพิมพ์คำว่า Classroom ได้เลย คลิกเข้าไปเลยค่ะ ครูจะให้นักเรียนเนี่ย add หรือเข้าร่วมชั้นเรียนกับครูนะคะ ซึ่งเป็นคุณครูรัตนาเนี่ย เรียนเข้ามาแล้วนะคะ จะมีเครื่องหมายบวกทางด้านขวามือนะคะ จะมีคำว่าเข้าร่วมชั้นเรียนและสร้างชั้นเรียนนะคะ ให้นักเรียนคลิกเข้าร่วมชั้นเรียนก่อน อ่า การเข้าร่วมชั้นเรียน นักเรียนก็จะต้องมีรหัสเข้าชั้นเรียนใช่ไหมคะ หรือครูอาจจะให้เป็นลิงก์ที่นักเรียนสามารถคลิกเข้าไปได้เลยในห้องเรียนโดยที่ไม่ต้องใส่รหัสเข้าชั้นเรียนก็ได้ เมื่อนักเรียนใส่รหัสชั้นเรียนที่คุณครูผู้สอนให้นักเรียนไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนกดปุ่มเข้าร่วมได้เลยค่ะ